โอเค มานอนก่อน โอเคเช้าแล้ว วันดีกับเอ้ยหวัดดีครับวันนี้กับสุดเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งซึ่งจำ part ที่แล้วได้ไหมครับ แถวๆเนี้ย มันล่อเอาเตาเผากับของผมไป ก็ต่อตัวตอนนี้ก็ต้องมาเอาแร่ ขุดเพื่อเอาหาตามหาแร่เพิ่มเติม แล้วก็ผมมีไอเดียใหม่เกี่ยวกับการใช้ตรงนี้ มันมีโอกาสเจอ monster spawn มาใช่ไหม ผมจะใช้วิธีนี้ ผมจะใช้ cobblestone ปึ๊บ ผมจะลองใช้วิธีนี้ดู แล้วผมก็ต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ใหม่ด้วย ฮะ ผมจะทำแบบนี้เพื่อขัง monster ไว้ สมมติว่าแบบตอนนั้นไง ผมจำมาจากตอนนั้นเนื่องจากขุด แล้วมีเขียวๆมา spawn แล้วก็ <laughs> หน้าผมกลายเป็น creeper ไปเรียบร้อย ไม่รู้เลย เป็น creeper อาจจะทำให้แบบเป็นพวกเดียวกันกับ creeper ก็ได้ มันอาจจะช่วยก็ได้ มั้งนะ ขึ้นต้นคำว่ามั้งไม่น่าไว้ใจเลยใช่ไหม ไม่รู้ทำเพื่ออะไรแต่ก็อยากทำนะ โอเค แล้วผมก็ต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ เอ้า ทำไมเคลมันไปอยู่ตัว อ้าว เฮ้ย ของหาย เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเปลี่ยนพื้นที่นิดหนึ่ง เพราะว่าผมต้องทำไอ้ตรงนี้มันต่ำลงมาบล็อกหนึ่ง เอ้า ติดอยู่หนึ่ง รวมถึงแฟบปิ้งผมก็ตกไปด้วย ตอนนั้นที่ creeper มาระเบิดกล่องผมนะ เหนื่อยเสียใจ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดระหว่างไอเดียของผมนะครับ ระหว่างตอนที่ผมจะแต่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูด้วย เดี๋ยวขอตัดคลิปสักพักนะครับ โอเค ผมทำพื้นให้ต่ำมาบล็อกหนึ่ง บล็อกหนึ่งเสร็จละ เดี๋ยวผมต้องขุดตรงนี้ด้วย นี่หว่า เมานิดหนึ่งเมา โอ้ ผมจะต้องเอาบล็อกหนึ่งมาปิดแบบนี้ ผมว่าตรงนี้มันใช่สวยอะ แล้ววัวมันเป็นอะไรของมันอะ ที่มีชิป Minecraft ก็นะ แล้วตรงโน้นก็แกะก็ยังอยู่ ผมจะทำโต๊ะคราฟมาสองอันทำป้าแตนอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าอันนี้เผื่อสำรองกัน คิดบวกได้แล้วกันคิดบวกไม่ลงจริงว่าแต่ที่ขุดไม้ไม่น่าได้ใช้ก็ เผา อ่ะฮะ มันดูทุเรศอะทุกคน มันไม่สวย มันไม่มีความสวยงามเลยอะ ผมไม่รู้ตกแต่งไงดีอะ กันว่าทำแบบเพื่อชั่วคราวป้องกัน monster แล้วกัน เผื่อมันเกิดมาจะได้ติดอยู่ตรงนั้นแล้วฝนก็ตก โอเค ตกแต่งมานิดๆหน่อยๆก็ เอาก็ได้นะมันก็ชั่วคราวอะนะ เผื่อ creeper อะไรเกิดมาอีก แล้วก็มี creeper หนึ่งตัวด้วย ผมเนี่ยแหละ เอ้ย อ้าว เฮ้ย ทำไมมันดึงผมขึ้นมาเนี่ย เอ้ย เอาชิปเป่งแล้ว อ้ายผมมีวิธี ปุ๊บนี่ไง ที่จริงผมต้องการถังน้ำอีกถังหนึ่งนะ เพราะถ้าผม ได้ถังน้ำอีกถังหนึ่ง ผมก็สามารถออกจากตรงนั้นได้ แล้วก็ได้เหล็กมาหนึ่งก้อนด้วย ผมไปเก็บกัน ไอ้ขึ้นมาอีกละ จริงๆผมวางน้ำนี้ไว้เลยก็ได้นะ เอาจริงแล้วอ่ะตักน้ำไม่ได้เอาเชียไปอ้าวเอ้ย เอาชิป อุ๊ย อะไรวะ เอา จมน้ำวีนะ เกือบตายแล้ว ตักแล้วแหละ เมื่อกี้เกือบตายว่าแต่มันจมน้ำได้ไงเอ้ยเอ้ยอย่าเข้า เฮลมี ฮึบ โอเค แล้วก็เริ่มต้นการขุดไม้ครั้งหนึ่งและเลือดผมก็ลด แล้วก็กินแตงโม แตงโม ในเกม Minecraft เอาแตงโมไปกินนะครับ อย่าเอามายิงเล่น ไม่คุ้ม เอ๊ะน่าจะรู้แหละว่าผมพูดถึงช่อง YouTube ช่องไหนอยู่ ลอยกันเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ เนี่ย โอเคทุกท่านหลังจากผม AFK ทักว่าก็ได้วัวมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็หญ้าตรงนี้ก็ลามขึ้นมาแล้ว แล้วลามมาตรงนี้แล้วด้วย และรวมถึงก็ผมตัดต้นไม้แถวตรงมุมนี้ทิ้งเพราะว่าผมต้องการต้นอ่อนมันเพื่อมาทำฟาร์มต้นไม้ถูกวิธี แล้วก็ปักท็อตด้วย เพราะว่า เดี๋ยวได้มาเกิดแล้วก็กล่องเก็บของ ผมรู้ ผมเก็บของเละเทะอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ว่าแต่เดี๋ยว ผมมีเหล็ก28ก้อนแล้วแฮะ ผมคิดว่าจะทำเตาเผาไว้ตรงเนี้ย อ่าฮะ แล้วก็ มัน นี่ก็คือ จุดใหม่ที่ปลอดภัยจากการโดน บึ้มกว่าเดิม โอเค กลับมาใหม่รอบเมื่อกี้มี สิ่งที่ต้องไปทำนิดๆหน่อยๆก็แค่ส่งโทรศัพท์ไม่มีอะไร โอเค นี่คือจุดเผาแร่ใหม่ ซึ่งตอนนี้ถ่านของเราก็ ถ่านอยู่ในนั้นแหละแต่ผมแบบ ขี้เกียจหยิบ น่า ก็เผาแบบชั่วๆเขาๆเอาเป็นว่าเผาได้จำนวนไหนก็จำนวนนั้นแล้วก็มืดอีกแล้วก็ ทุกคนขอถามหน่อยครับถ้าผมใส่ชุดนี้ออนไลน์มันจะเป็นยังไงแบบไปเล่นแบบออนไลน์เงี้ย <laughs> อยากรู้อะ ว่างๆผมอาจจะไปลองก็ได้นะ ผมอยากทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใส่แบบชุดนี้ไปเล่นแบบออนไลน์อะแบบที่มีคนอื่นเขาเล่นกันเยอะๆ เห็นภาพเลยอะ ทุกคนว่างั้นไหมคิดว่าจะเป็นไปได้เปล่า อาจจะแบบ ผมอาจจะตายหรือไม่ก็วิ่งหนีกันเนี่ยชัวร์ๆเลย ดูหน้าตาผมจี้ โอเคได้เวลาปาล์มต่อ ดินเลย นี่คือช่วงของแร่นะฮะ ก็จะมีเยอะหน่อยแล้วมีไม้มาแทรกเมือง ผมก็ต้องขุดไป เรื่อยๆนะ ผมรู้อาจจะน่าเบื่อแต่ผมก็ จริงๆไอ้แมปพวกนี้เขาก็ต้องเริ่มต้นกันแบบนี้นะคือ สภาพก็นี่แหละ ผมลืมรีวิว ตรงนี้ผมเกลียดความทุเรศของหินผมเลยแอบเอาไปเผาแล้วก็ นี่แหละ ส่วนเตาเผาอีก4อัน อีกประมาณ3อันที่วางอยู่แถวๆนี้ที่ผมมันหายไปไหนแล้วอ๋อ เผยโยนทิ้งแบบมันจะมีระบบอัตโนมัติที่มันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆเงี้ยมันจะแบบมันจะทิ้งผมอัตโนมัตินะแล้วเตาเผาผมตก นั่นเลย ไม่ได้แล้วก็คราฟเตาเผาใหม่แล้วก็อุปกรณ์หินผมกำลังจะพัง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทำไม monster มันไม่เกิดกันเลย ที่ตอนนั้นนะโอ้ มันฝรั่งกับดาบเหล็ก เยี่ยมยอดกระเทียมดอง จริงๆตัวดาบหินเหรอ <laughs> ช่างมัน ปึ๊บ ได้กล่องมาเพิ่มเติมก็ เอาวางไว้ไหนดิ ไม่มีที่จะวางแล้ว แล้วก็มีวัวธรรมดา2ตัว ไอ้แกะตัวนี้ก็ จริงๆไอ้ประชากรพวกนี้เราเลี้ยงมันไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ นิดๆหน่อยๆนะ ช่างมัน ประชากรมันเยอะก็ ไม่รู้ช่างมัน อู้เหล็กเผาเสร็จติดแล้ว ก็เผาไว้อยู่ ใช้ได้นะเนี่ย โอเค ทุกคนเราได้เหล็ก24 คลิปนี้ขอจบด้วยการทำชุดเกราะให้ ครบทั้งตัว ดูกันดีกว่าถ้า creeper ใส่ชุดเกราะเหล็กจะเป็นยังไง เฮ้ย โอ้ เย็ดเค เฟี้ยวฟ้าวกระเทียมหมาดองเหลือเกินทุกคนดูหน้าผมสิ แล้วก็หมวกมันปิดจมูกผมด้วย หายใจไม่ออก ล้อเล่นช่างมันเถอะ มาคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วครับ ใช่ไหมไอ้วัว คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันวัน บ๊ายบาย